อดีตนายกท่านเงียบผิดปกติมากมายเลยนะครับแทบจะไม่มีปากเสียงกับตระกูลฮุนเลยนะทั้งที่ตระกูลฮุนนี่ก็ถือว่าหักหลังอย่างแรงนะครับในภาพที่เกิดขึ้นเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยทางตระกูลชินจะสู้ยากมากเนื่องจากไปพึ่งเขาเยอะไงหลายครั้งหลายคราหลายเหตุการณ์มากดังนั้นเนี่ยตระกูลฮุนเขาก็คงอัดไว้หมดละครับคลิปลับอะไรต่างๆก็คงจะมีอีกเยอะพอสมควรดังนั้นผมจึงไม่เชื่อว่าทางฝ่าย เราเนี่ยจะไปหักหานกับเขาจริงก็มีแต่เขารุนแรงกับเราใช้คำพูดคำจารุนแรงตลอดอาจารย์ฮุนมาเน็ตหรือจะเป็นฮุนเซนก็ตามเนี่ยโพสต์รุนแรงตลอดมีของใหม่ให้เราเห็นทุกวันเขาพยายามโชว์ของนะครับว่าเขามีภาพแบบนี้อะไรอีกเยอะนะครับเพราะฉะนั้นเองผมก็เลยเชื่อว่าทางที่สวยที่สุด สำหรับตระกูลชินนะครับต้องถอยออกมาจากการเมืองก่อน ก่อนที่ตระกูลฮุนเขาจะแฉมาเยอะกว่านี้ อันเนี้ยมันก็จะปลอดภัยแล้วก็ประเทศก็จะเดินได้อย่างอิสระด้วยนะครับ